อ๋อ
กัน
กัน
กันบอกว่าเขาว่ากันว่าเรา
พี่กันว่าโดม
ชื่นชอบความขาวเอ้ยความน่ารักของกันกับพี่สาวที่รักยิ่งคือแก้มแล้วก็มีทีแท็กนะภาพนี้ไม่นับปากที่ยื่นออกมา
ปากโดม
ดูดิมันยื่นออกมา
จริงๆของจริงๆรูปแก้มก็มีนะ
พี่โดม
มีเหมือนกัน โดน
โดนเป็นพี่พี่จะฟ้องเลยนะละเมิดสิทธิส่วนบุคคล ไปเลยค่ะ ตกลงรักกันจริงไหมสี่คนแล้วก็สาวนี่เป็นสาวคนเดียวโดนแกล้งกับเขาไหมคะ
ผมจะปกป้องตลอด
แก้มพูดเลยโดนอะไรบ้าง
ก็ส่วนใหญ่ไม่ถ้านอกรายการแก้มจะไม่ค่อยโดนหนักมากค่ะ
ผมถามจริงเราจะแกล้งพี่แก้มได้ยังไงกำลังเนื้อปากจะแค่จะติดกัดก็แบบ
ใช่ โดนแต่ เขียวปั้นเลย
แต่ว่าบอกว่าเคยเคยโดนแกล้งแล้วก็โกรธค่ะว่าสองหนุ่มต้องคุกเข่าง้อเลยใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เรื่องเรื่อง
อ๋อใช่ใช่
เกิดอะไรขึ้น
คือแก้มโกรธมากแล้วสองหนุ่มนี่ต้องคุกเข่าง้อเลยเหรอคะ
ไม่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 ได้ขนาดว่าโกรธเพราะว่า โกรธมากอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเสียใจมากกว่าน้อยใจมากกว่าที่ทำไมเอ้า
มวนท้องเลย
ใช่ตอนนั้นเป็นคอนเสิร์ตดีเจเสร็จค่ะ
ค่ะ
แก้มต้องขึ้นร้องกับพี่โอปอแล้วมันเป็นเพลงบิยอนเซ่แก้มต้องแต่งที่แบบไม่ค่อยมั่นใจอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นกระโปรงสั้นนะคะแล้วก็ใส่กับ มันคือชุดคล้ายๆ
สวยจะตาย
ซึ่งมันเป็นซึ่งมันเป็นร่างของเราที่โอเคพื้นฐานข้างล่างอาจจะใหญ่ มั่นคงในชีวิตเนี้ย ก็ ไม่ไม่มั่นใจใช่แต่ว่าทุกคนคือแบบว่าบอกว่าดีแล้วก็ให้กำลังใจในเรื่องของโชว์ดีมากบนเวทีคือทำดีมากอย่างเงี้ยทุกคนพี่ๆหลังเวทีพี่ดีเจ น้องซัน
อ่าเหลือสอง
แบบชื่นชมแต่แต่หลังจากที่แก้มเข้าไปในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะแก้มไปเอาของ ค่อยๆเปลี่ยนตัวมันก้าวกลับกันหนึ่งนาทีแล้วก็ก็จะบอกว่า น้องลองถามไหมเพราะว่าเราก็อยากรู้ว่าเออน้องๆดูแล้วเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็บอกว่า
จำลองสถานการณ์
อ่าจำลองสถานการณ์ยังจำลองอีกเหรอ
ยังไงยังไงแก้มแก้มก็ถามว่าเป็นไงบ้างโชว์เป็นไงบ้าง
อืม
ก็บอกว่าดี
พี่แก้ม
การเริ่มก่อน
พี่แก้มผมรู้สึกว่าวันนี้มันมั่นคงนะรู้สึกว่าพี่ต้องแบบเต้นได้อย่าง รากฐานแบบมั่นคง ใช่ อ๋ออ๋อ คือโชว์ใหญ่แดนเซอร์เยอะแน่นเยอะ
ไม่ใช่ พูดว่าฐานแน่นเนาะอะไรอย่างนี้เลยคือแบบแบบ
ฐานแน่นเลยเหรอ
ไม่ แล้วจังหวะที่ผมรู้ว่าว่าเขาตึงแล้วอะ แล้วไม่รู้จะชวนคุยอะไรเขาก็กำลังจับของมีกระเป๋าคิตตี้ออกมา
แต่ว่าหน้าตึง
หน้าตึงแล้วผมรู้เลยว่างอนอันนี้งอนแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเมื่อกี้การเริ่มก่อน
เริ่มครับแล้วผมก็ตาม
แค่แบบนี้แค่ตึง
ด้วยความที่เคมีเราตรงกันไง
อย่าอ้างเคมีนะ
พอพี่ส่งสายตามาปุ๊บผมรู้เลยว่าอ๋อผมต้องเล่นต่อ ไปต่อทีนี้พี่แก้มงอนแล้วไงทำยังไงดี
ไม่แต่อันนี้ยังไม่ค่อยรู้แต่ว่าคิดว่าเล่นได้ต่อ
เออต่อไม่
ไม่คิดว่าซีเรียส
ใช่
แต่เขาตึงแล้วนะ
อ่า
เราก็พยายามแบบกลบเกลื่อน พี่แก้มกระเป๋าสวยๆเนาะ อืม ชัวร์ชัวร์ไม่เป็นไรยังไม่พูดอะไรขอให้แบบว่าสถานการณ์มันแบบบางเบาก่อนให้แบบว่าอารมณ์ดี
แบบว่าหาอะไรมากลบเกลื่อนก่อน
ไม่ทันไร
ปึ๊บ
สะบัดออกไปเลยเดินออกไปปึ๊บเราคิดว่าโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงดี แป๊บเดียวครับผมมีผู้ใหญ่เดินมา ตั้งกันมานี่สิ
ดีใจเลยมีงานมีงาน
เรื่องละ
เขาพูดอย่างนี้ได้ไหมคะคือเขาไม่ได้พูดแค่นั้นนะไม่งั้นหนูคงไม่บอก
อะไรอีก
คือไม่มันเป็นจำไม่ได้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราผ่านแล้วไง อยากรู้ว่าโชว์เป็นยังไงจากน้องๆที่เราสนิท
ตั้ง
ที่ไว้ใจอย่างเงี้ย
งานใหญ่งานสำคัญต้องการกำลังใจจากคนใกล้ตัว
ครับ
ที่หลังอะ ดูอารมณ์กูก่อนเว้ยตั้ม สอนแล้วสอนอีกเนี่ย
คือคำพูดของพี่คนที่เรียกเรา
ว่าอะไรล่ะ
ก็บอกว่าพูดอะไรกับพี่แก้ม ผมก็อยู่พูดเลยพี่กันครับพี่กัน พี่กันพูด
ก็ผมก็จริงผมก็บอกขอโทษเขาไปว่าผมพูดงี้นะว่าพี่แก้มแบบขามั่นคงนะ
เราแบบว่าแซวเล่น
ไม่แล้วก็บอกว่าไปฟิตเนสบ้างนะขาขาแน่นจะตายอยู่แล้วตีแบตเอาก็ได้
คือตอนนั้น
ไม่อยู่ไงเขาคือไม่อยู่
ใช่น้องไม่อยู่ครับ
ไม่ช่วยซ้
ผมไอ้ไอ้นี่ตัวนี้ ไอ้นี่คือแบบ ใช่ใช่เลยแล้วก็หัน คือคือเห็นด้วยกับผมนะแต่อยู่ข้างพี่แก้ม ไอ้ยกสองหัวครับ
ครับ
แล้วที่ต้องมาถึงตรงที่ต้องไปนั่งคุกเข่า
เขา
ไม่ไม่ไม่ถึง
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นแค่โทรศัพท์
ไม่คุกเข่ามันคุกเข่าทุกครั้งนะ เมื่อวันเมื่อวัน วันวันซืนเนี่ยคุกเข่าเลย คุกเข่า ซ้อมกันอยู่อะไรเงี้ยสี่คนอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ผมก็ทำเป็นแกล้งว่าเฮ้ยตั้มมาเฮ้ยช่วยคิดไลน์ลีกกัน
แบ่งทีม
แบ่งทีมแบ่งทีมสองคนกับพี่หม่ำ
แข่งกันคิด create เพลง
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเล่าถึงที่โกรธเนี่ยง้อยังไงตอนนั้นง้อยังไง ไม่เลยตั้งร้องไห้ด้วย
ร้องไห้สิครับก็พี่แก้มเขาก็ร้องเหมือนกัน
พี่แก้มร้องด้วยครับ
พี่แก้มร้องไห้
โดนแกล้งจนร้องแก้มรู้สึกเสียใจว่าทำไมน้องที่แก้มรักถึงแก้มแก้มอยากเห็นคนอื่นเขาแบบชื่นชมในโชว์ที่เราทำไป
คนแก้ตัว
เขาไม่ได้แบบ ดูในเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกอะไร
จะไปขยี้ทำไมมันต้องขยี้นะ
ที่จะบอกว่า
แกโทรมาใครโทร
เออผมลงผมลงแล้วผมก็เลยร้องว่า
ผมไม่รู้ว่าพี่แบบคิดมากขนาดนี้ผมไม่ทำอยู่แล้วนะ ผมยิ้มผมยิ้มผมยิ้ม
แล้ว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 แก้มยังไงคะพอเขาพอพูดอย่างนี้หายเลยไหม
ไม่ แก้มแป๊บเดียว แก้มแป๊บเดียวแก้มเป็นคนที่แป๊บเดียวหายเพราะว่าแก้มถือว่าเอ้ยน้องมันไม่ทันคิดหรอก
อืม
เขาก็อยาก
จังหวะแป๊บนี่คือฟ้าของปาก
แก้มกลับบ้านเลย
แล้วเราไม่
คุณบอกไม่แต่ว่าพี่จำดีไม่หมดเลยคือแต่แค้นฝังอยู่ในใจ
น้อง sensitive
ไม่แต่มันทำให้เรารักกันมากขึ้นเหรอ
ใช่
แต่จากการสนุกสนานกันแล้วอะตั้มกับกันทำงานเป็นทีม
เหมือนโจรอ่ะ
ใช่
คนต้นทาง
ยอมรับยอมรับว่าผมผิดแต่ว่าสิ่งที่ผมทำลงไปนะ คือ
พี่เล่นเรื่องอะไรอยู่
ฉันงงมากนี่แต่ว่าสองคนนี้ก็ทำงานกันเป็นทีมนะคะจนแฟนคลับเนี่ยก็ชอบชอบให้เห็นทั้งคู่อยู่ด้วยกัน แล้วก็มีการทำเป็น มิวสิกวิดีโอหรือคลิปอะไรมาให้เป็นเออ รู้หรือเปล่าแล้วโพสต์ลง YouTube เดี๋ยวจะหวานขนาดไหนเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ดูดิ